กกตควรขยายสิทธิ์ให้ประชาชนเลือกตามที่อยู่อาศัยจริงได้ด้วยครับ ยกตัวอย่างนะครับในเขตของผมเทศบาลเมืองคูคตเทศบาลเมืองลำสามแก้วและเทศบาลเมืองลาดสวายจังหวัดปทุมธานีบางคนอาจไม่ได้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในท้องถิ่นเหล่านี้ เพราะเจ้าตัวมาเช่าบ้าน มาเช่าคอนโดมิเนียมอยู่เพื่อทำงานแต่ถามว่าการบริหารงานของ ผู้บริหารท้องถิ่นการทำงานของสมาชิกสภาท้องถิ่นมีผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของเขาหรือไม่คำตอบคือมีแน่นอนครับ อีกนิดเดียวนะครับท่านประธาน เพราะฉะนั้น เขาควรที่จะได้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีสิทธิ์ที่จะกำหนดอนาคตในถิ่นที่เขาอาศัยอยู่จริงโดยกกตต้องท่องไว้ในใจเสมอถึงหลักข้อที่ว่าอำนวยความสะดวกประชาชนทำให้ง่ายๆ easy easy ครับที่ผมอภิปรายมาทั้งหมดก็เพราะอยากเห็นกกตเป็นองค์กรที่มีพัฒนาการสูงสุดให้สมกับรางวัลโล่เกียรติยศที่ได้รับ กกตสามารถที่จะก้าวหน้า ก้าวไกล อำนวยความสะดวกประชาชน เพื่ออนาคตใหม่ที่ดีกว่านี้ได้แน่ๆครับก้าวหน้าก้าวไกล ประชาชนอนาคตใหม่สี่คำนี้เสมือนเป็นคาถาของกกตนะครับท่องจำให้ขึ้นใจเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมเชตวันเตือประโคนครับสสพรรคประชาชนตัวแทนประชาชนชาวเทศบาลเมืองคูคตเทศบาลเมืองลำสามแก้วและเทศบาลเมืองลาดสวายขอร่วมอภิปรายรายงานผลการปฏิบัติงานของกกตในเล่มนี้นะครับ ขอบคุณท่านเลขาธิการสำนักงานกกตนะครับท่านแสวงบุญมีวันก่อนก็เพิ่งไปเตะฟุตบอลกระชับมิตรร่วมกันนะครับเสียดายที่ท่านตอนที่ท่านลงสนามผมไม่ได้ลงตอนที่ผมลงท่านไม่ได้ลงนะครับไม่งั้นก็น่าจะได้ฟาดแข้งกันในสนามนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาครับผมมีข้อสังเกตเล็กน้อยว่าการจัดทำรายงานของกกตในเล่มนี้นะครับได้ทำให้เราอยากเปิดอ่านอยากเปิดดูอย่างมากเพราะมี นะครับ รางวัลการันตีอยู่บนหน้าปกคือโล่เกียรติยศ ไอ ที เอ Award สองพันยี่สิบสาม ในฐานะหน่วยงานที่มีการพัฒนาสูงสุดนะครับ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานหน่วยงานของรัฐ ไอ ที เอ Award สองพันยี่สิบสาม ก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับตามที่ท่านได้จัดทำรายงานในเล่มนี้เข้ามานะครับ ไอ ที เอ Award เป็นรางวัลจากปปช.ครับ ซึ่งย่อมาจาก Integrity and Transparency Assessment Award นะครับ I Integrity แปลว่าความซื่อสัตย์ใช่ไหมครับ T Transparency ที่แปลว่าความโปร่งใส ผมไปดูมาแล้วครับมีรางวัลหลายประเภทนะฮะ จากหลายกลุ่มของหน่วยงานภาครัฐ และกกต.ก็อยู่ในกลุ่มของหน่วยงานศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการและหน่วยงานรัฐสภาและในปีนั้นท่านไม่ได้รางวัลจากประเภทรางวัลไหนนะครับ แต่ได้โล่เกียรติยศในฐานะหน่วยงานที่มีพัฒนาการสูงสุดคือไม่ใช่ในปีนั้น แต่เป็นองค์กรที่ดูกันยาวๆมาแล้วนะครับเลยก็ได้รางวัลโล่เกียรติยศในปีนี้ท่านประธานครับ หน่วยงานที่มีพัฒนาการสูงสุด ผมคิดว่าเรื่องที่เป็นอำนาจหน้าที่ของกกต.นั้น ท่านสามารถที่จะพัฒนาให้ก้าวหน้านะครับ ให้ก้าวไกลให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนเพื่ออนาคตใหม่ที่ดีกว่านี้ได้อีกครับ อย่างไรอย่างในรายงานของกกต.เล่มนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีที่สำคัญเพราะประเทศไทยเรามีการเลือกตั้งสสทั่วไปนะครับ เป็นการทั่วไปและอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีก็คือพรรคก้าวไกลนะครับชนะมาเป็นอันดับหนึ่ง มีประชาชนให้การสนับสนุนถึงสิบสี่ล้านเสียงได้สสในสภามากที่สุดหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งคน แต่ก็น่าเสียดายครับที่เราไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้และเกิดรัฐบาลตบัดสัตว์ข้ามขั้วอย่างที่สื่อมวลชนให้คำนิยามไว้นะครับ จนกระทั่งปัจจุบัน เรื่องเลือกตั้งสสผมคงไม่ไปลงในรายละเอียดนะครับแต่ที่ผมจะขอเวลาสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ อภิปรายพร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะผ่านท่านประธานไปยังกกต.นะครับ เพื่อที่จะทำให้กกต.กลายเป็นหน่วยงานที่มีพัฒนาการสูงสุดให้สมกับโล่เกียรติยศที่ท่านได้รับนั้นนะครับก็คือเรื่องของการเลือกตั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามรายงานเล่มนี้ครับ กกต.จัดให้มีการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.กรณีตำแหน่งที่ว่างลง รวมทุกประเภทนะครับ เก้าร้อยยี่สิบสอง แห่งรวมทุกประเภทอปทเก้าร้อยยี่สิบสองแห่งรวมผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่น หนึ่งพันหนึ่ง คน ที่ผมสนใจคือข้อมูลในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งอปทซึ่งในรายงานของกกต.ให้ข้อมูลไว้ตามสไลด์ต่อไปนี้นะครับขอสไลด์ด้วยผมมีสไลด์อยู่แผ่นเดียวเท่านั้นครับ ตามสไลด์ต่อไปนี้นะครับ ช่องที่ผมอยากเชิญทุกท่านดูก็คือในส่วนของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งซึ่งจะเห็นว่าที่ผมทำวงแดงไว้นั้นก็คือเปอร์เซ็นต์ของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นายกอบจ สี่สิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ สมาชิกสภาอบจ สี่สิบจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอมาดูนายกเทศมนตรีเทศบาลเมือง สี่สิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ สมาชิกสภาเทศบาลเมือง สี่สิบจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขณะที่หนักสุดเลยครับ หนักสุดเลยคือสมาชิกสภาเทศบาลนครผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมแบบเลือกแบบโดดไม่มีหัวนะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ไม่ใช้สิทธิ์ซึ่งตัวเลขระบุว่ามีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หกหมื่นแปดสิบสี่ คน แต่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพียง สิบเจ็ด หมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามสิบแปด คนเท่านั้นน้อยมากๆครับ สำหรับเทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลอันนี้ผมเข้าใจได้นะครับเพราะด้วยความที่เป็น พื้นที่ที่มันเล็กนะครับคนรู้จักกันใกล้ชิดกันเพราะฉะนั้นนะครับติดลูกเกรงอกเกรงใจกันก็ไปใช้สิทธิ์กันนะครับก็มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มากกว่าก็ไม่ได้มากกว่ามากมายนะครับกกต.สามารถที่จะทำได้ดีกว่านี้อีกครับ กกต.สามารถที่จะทำให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากยิ่งขึ้นกว่านี้อีกโดยกกต.ต้องท่องไว้ในใจเสมอถึงหลักข้อที่ว่าอำนวยความสะดวกประชาชนทำให้ง่ายๆ easy easy ครับยกตัวอย่าง และเป็นข้อเสนอใน ตัวนี้ด้วยยกตัวอย่างและเป็นข้อเสนอในตัวนี้ด้วยนะครับในสามประเด็นต่อไปนี้หนึ่งเรื่องของการกำหนดวันเลือกตั้งครับท่านประธาน ท่านควรต้องกำหนดวันให้ตรงกับวันที่คนส่วนใหญ่เขาหยุดนะครับวันที่คนส่วนใหญ่เขาหยุดส่วนใหญ่ก็คือวันอาทิตย์ครับแต่ในปีหน้านี้จะมีการเลือกตั้งอบจท่านกำหนดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันเสาร์อันนี้เข้าใจได้ในเรื่องของกรอบระยะเวลาเข้าใจได้ในเรื่องของการแบ่งเขต สภาอบจใหม่นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าถ้ามันจะติดปัญหาเรื่องกฎหมายอะไรตรงนั้นเราก็ควรที่จะไปแก้ตรงนั้นด้วยนะครับต้องทำให้ตรงกับวันหยุดของคนส่วนใหญ่ข้อที่สองเรื่องการเลือกตั้งล่วงหน้าครับไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตสำหรับคนที่ไม่สะดวกในวันที่กกต.กำหนดวันนะครับเลือกตั้งล่วงหน้า นอกเขตสำหรับคนที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านและเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักรซึ่งทั้งหมดนี้ โดยทางเทคนิค โดยทางเทคโนโลยีแล้วสามารถทำได้เพราะการเลือกตั้งสสก็ทำให้เห็นมาแล้วครับทำได้แล้วไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนครับ ข้อที่สามครับ เพื่อความก้าวหน้าเพื่อความเป็นองค์กรที่มีพัฒนาการสูงสุดกกต.ควรขยายสิทธิ์ เอาสไลด์ลงได้แล้วครับกกต.ควรขยายสิทธิ์ให้ประชาชนเลือกตามที่อยู่อาศัยจริงได้ด้วยครับ ยกตัวอย่างนะครับในเขตของผมเทศบาลเมืองคูคตเทศบาลเมืองลำสามแก้วและเทศบาลเมืองลาดสวายจังหวัดปทุมธานีบางคนอาจไม่ได้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในท้องถิ่นเหล่านี้ เพราะเจ้าตัวมาเช่าบ้าน มาเช่าคอนโดมิเนียมอยู่เพื่อทำงานแต่ถามว่าการบริหารงานของ ผู้บริหารท้องถิ่นการทำงานของสมาชิกสภาท้องถิ่นมีผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของเขาหรือไม่คำตอบคือมีแน่นอนครับ อีกนิดเดียวนะครับท่านประธาน เพราะฉะนั้น เขาควรที่จะได้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีสิทธิ์ที่จะกำหนดอนาคตในถิ่นที่เขาอาศัยอยู่จริง ได้ด้วย ท่านประธานครับที่ผมอภิปรายมาทั้งหมดก็เพราะอยากเห็นกกต.เป็นองค์กรที่มีพัฒนาการสูงสุดให้สมกับรางวัลโล่เกียรติยศที่ได้รับ กกต.สามารถที่จะก้าวหน้า ก้าวไกล อำนวยความสะดวกประชาชน เพื่ออนาคตใหม่ที่ดีกว่านี้ได้แน่ๆครับก้าวหน้าก้าวไกล ประชาชนอนาคตใหม่สี่คำนี้เสมือนเป็นคาถาของกกตนะครับท่องจำให้ขึ้นใจขอบคุณมากครับท่านประธาน